สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี Big Survey ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมมาทำคลิปนะครับ เป็น เป็นเหรียญหลวงพ่อพัดนะครับผม รุ่นนี้นะครับ รุ่นรวยยั่งยืนนะครับ เหรียญเป็นเหรียญแอปเปิลนะครับผม รุ่นแรกนะครับ รุ่นนี้ รุ่นรวยรวยยั่งยืนนะครับ ของหลวงพ่อทองนะครับผม หลวงพ่อทองออกปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ วัดบ้านไร่นะครับผม นะ มาดูข้างในกันนะครับ ได้เป็น เนื้อทองแดงนะครับ ทองแดง ทองแดงผิวไฟนะครับ เหรียญรูปแอปเปิลนะครับผม ทองแดงผิวไฟนะครับ ลงยาลายพรางนะครับ ลงยาลายพราง นะครับ แล้วก็ลงยาจีวรนะครับ เป็นลายลายฟ้าเออลายพรางแบบ ปลาคาร์ฟนะครับผม นะ เป็นแบบปลาคาร์ฟนะ ลายพรางแบบนี้ ทองแดงผิวไฟนะ รวยยั่งยืนนะครับผม เหรียญแอปเปิลนะ หลวงพ่อทองแบบเต็มองค์นะครับผม สวยนะครับ รุ่นรุ่นนี้นะ มาดูรหัสโค้ดนะ รหัสโค้ด รหัสโค้ดน่าจะสองหลักนะ รหัสโค้ด สามสามสิบนะครับสามหนึ่งนะ รหัสโค้ดสามหนึ่งเอ้ยสามศูนย์นะครับ รหัสโค้ดสามศูนย์นะครับสามสิบนะครับ เป็นเลขแบบว่าเรียงเรียงกันลงมานะ แล้วก็ ตรงนี้ตอกทอทหารนะครับ หลวงพ่อทองนะครับผม แล้วก็มีไก่นะ แล้วก็ยันนี่เต็มเลยครับ ล้อมรอบ ล้อมรอบเหรียญนะครับผม สำหรับรุ่นนี้นะ ยันมียันพุทธซ้อนยัน ยันเยอะอยู่นะครับ นี้ เห็นว่าโรยแรงยั่งยืนนะครับผม แล้วก็ เป็นอักขระขอมนะครับ เป็นไก่นะผม ไก่แจ้นะ เหรียญเดี๋ยวนี้จะเป็นไก่เยอะนะครับผม ตามกระแสนะ เหรียญไก่นะ ตามกระแสหลวงพ่อรวย ภาษาดิโกนะครับ อยุธยานะผม เหรียญแบบรูปไก่นะ ก็เลยหลวงพ่อด้านอื่นนี่จะ ยุคยุคนี้นะครับ หลังจากหลวงพ่อรวยนะ ก็ จะเป็นเหรียญไก่นะ เป็นไก่ชนไก่แจ้บ้างนะ ตามนี้นะ เหรียญนี้ก็สวยอยู่นะครับผม เหรียญหลวงพ่อทองนะ หลวงพ่อทอง รุ่นรวยยั่งยืนนะผม ตลับ ตลับเป็นสีออกน้ำตาลนะครับ สีแบบ น้ำตาลเข้มๆหน่อยนะผมนี่นะสีน้ำตาลนะ นะคล้ายๆน้ำตาลดอกเลือดหมูนะฮะเข้มๆหน่อยนะผม นะแอปเปิลรุ่นแรกนะ อันนี้รุ่นแรกเลยนะครับนะ รุ่นแรกเลยออกมายังไม่นานนี่นะ รวยยั่งยืนนะครับ หลวงพ่อทองนะผมรุ่นนี้การันตีลุ้นเนื้อในลังนะครับ ห้าอ่าร้อยลุ้นนะครับลุ้นเนื้อในในลังร้อยลุ้นนะครับ แล้วก็ ลุ้นเนื้อเงินนะครับสามเหรียญในลังนะครับผม นะแล้วก็จะมี <coughs> เนื้อทองนะครับ นะ มีเนื้ออัปปาก้านะครับเนื้อทองแดงทองทิพย์นะครับผมแล้วก็มีแบล็กโรเดียมนะครับมี สอง เค สาม เค นะครับแล้วก็มี งานลงยานะครับผม ในงานลงยาแบบนี้นะ งานลงยานะครับผมมี นะงานลงยานะครับผมงานซาตินนะครับ มีงานซาตินด้วยนะ แล้วก็จะมีงานแบบ เป็นเนื้อปีกเครื่องบินไม่ตัดปีกนะครับผมเนื้อปีกเนื้อ เอ่อ นะครับ งานมีงานไม่ตัดปีกด้วยนะครับผมนะ แบบไม่ตัดปีกก็มีนะ หนึ่งลังมี งานไม่ตัดปีกนะครับไม่ตัดปีกนี่หนึ่งลังจะมีอยู่หนึ่ง มีอยู่สองเหรียญนะครับสองเหรียญในลังนะที่ไม่ตัดปีกนะครับแต่ของผมเนี่ยเป็นแบบตัดปีกนะครับผม แต่ก็องค์ใหญ่อยู่นะครับไม่คัดไปตัดปีกเนี่ยใหญ่ๆกว่านี้ครับ นี่ขนาดงานแบบว่าปกตินะตัดปีกแล้วยังใหญ่เลยนะ นะ ก็รุ่นนี้สร้างไม่เยอะนะครับผมสร้างน้อยนะสร้างแค่ร้อยห้าสิบลังนะครับ สร้างแค่ร้อยห้าสิบลังเท่านั้นนะครับผม นะ จะมีเนื้อ มหาชนวนอีกนะครับเนื้อมหาชนวนเนื้อนวะเนื้อสัตตะนะครับผมก็หลายอยู่นะครับหลาย รายการเยอะอยู่นะครับ แล้วก็มีไทไทเทเนียมนะครับผม ปีกไทเทเนียมนี่เป็นปีกเครื่องบินนะครับ นะปีกเครื่องบินนี่จะเป็นนะครับไทเทเนียมนะครับผม เยอะนะครับมีเยอะนะ รุ่นละสามร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อยนะครับราคาออกวัดเลยนะครับ สามร้อยสิบถึงสี่ร้อยนะราคาออกวัดนะ ตอนนี้ก็น่าจะ ตอนนี้ผ่านมาแค่ประมาณสัก เหรียญแอปเปิลนี่น่าจะประมาณ สองสาม เดือนที่ที่ผ่านมานะผมก็อยู่ในพศ หกอ่าหกสี่นะครับผม อยู่ในช่วงหกสี่นะครับก็ ก็ถือว่าสร้างยังไม่นานนะครับต้องผ่านไปปีหนึ่งนะครับราคาถึงจะ ขยับขึ้นหลักพันหลักหมื่นนะครับ ก็แล้วแต่แล้วแต่รุ่นนะครับผม นะแต่รุ่นนี้นี่ราคาก็อยู่ที่สามสามร้อย ห้าสิบสี่ร้อยนะหลวงหลวงพ่อคูณนะเออหลวงหลวงพ่อทองนะครับผม นะเหรียญหลวงพ่อทองนะก็ราคาไม่ได้ไม่ได้แพงเท่าเหรียญหลวงพ่อพัดนะครับผมเพราะว่าหลวงพ่อพัดนี่มีกระแสจะจะแรงกว่านะ เหรียญประสบการณ์นะครับผมเยอะนะ นะ อันดับหนึ่งของเกจิอาจารย์ของอ่าประเทศไทยนะณยุคนี้เลยนะครับหลวงพ่อพัดนะครับผม นะ แล้วก็ขยับมาก็เป็นหลวงพ่อทองนะครับหลวงพ่อทองก็ กระแสจะดังขึ้นหน่อยก็ช่วงบอยท่าพระจันทร์นะครับที่สร้าง รุ่น เศรษฐีพันล้านนะครับผมบอยท่าพระจันทร์สร้างก็เลยหลวงพ่อทองก็เลยดังขึ้นมาอีกนิดหนึ่งนะ นะ ก็สวยนะครับผมเหรียญรุ่นนี้นะแอปเปิลนะ ถือว่าใหญ่ไหมนะก็ผมว่าเหมาะกับผู้ชายนะผู้ชาย นะผู้ชายห้อยใส่คอนะแขนคอนะสวยนะครับ แต่ผู้หญิงนี่ไม่ไม่ค่อยมือเหรียญจะค่อนข้างใหญ่นะถ้าเล็กกว่านี้ก็จะเหมาะกับผู้หญิงนะแต่นี้เหรียญค่อนข้างใหญ่นะผมก็ ผมว่าใหญ่กว่าเหรียญสิบนะ ผมว่าใหญ่กว่าเหรียญสิบนะครับเหรียญนี้นะ ดูแล้วนะใหญ่กว่าเหรียญสิบแน่นอนนะครับ นะ เพราะว่ารุ่นแบบนี้นะครับ ก็เหมาะกับผู้ชายที่ใส่กรอบห้อยคอนะครับเหรียญใหญ่แบบนี้นะผม ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับรวยยั่งยืนหลวงพ่อทองนะครับ นะวัดบ้านไร่นะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากแค่นี้นะครับผมเดี๋ยวติดตามในคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ